สั่น แซ่บ เอ้ยอย่ากินเบิร์ด
คน มึงลากินไม่เป็นหรอก อะไรหรอ
ทายแล้ว
ง่ายนะ
มึงเบิ่งหน้ามัน
เอามึงกินข้าวเหมือนกัน
มันกินป้นแมวป้นให้มันกิน
อืม เขาไม่
เฮ้ย
เขาขอกินด้วย มันแย่งของหนูเหรอลูก ของหนูมาเอานี่นะ
สวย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 กินนี่
ขอขอกินหน่อย สวยไม่กินเหรอลูก อ่ะกินกินกินไม่กวนแล้วไม่กวนละ ข้าวสวยกินนี่ข้าวสวยกินนี่อ่ะ เอากินกิน เดี๋ยวให้หมากินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปกินปนกัน เอาละตอบกันว่ามันกินข้าวเสร็จแล้วครับมันก็ไปถอดพัดลมแต่พวกนี้ไม่รู้จะอิ่มครับ นี่ไม่รู้จะนี่ พวกนี้อ๋อพวกนี้พวกนี้
เบิ่งดิ
พวกนี้ไม่รู้จะอิ่ม
ไอ้โยกกำลังติดตาเขา
ยัง พวกใหญ่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง แบ่งแบ่งเบิ่ง มันอิ่มแล้วมันรู้จักหมองนอน
มา มาไหม
สู่พัดลมบ่ได้
มาไหม มาไหม มามา
ลุกแล้วแฮ่
มาไหม ใจไล่ มามาพ่อมาเอาแม่บัดนี้กูด่ากันกูฮักกันว่ากันว่า
ก็สนใจ
เดี๋ยวเร็วมานี่เร็ว
มานี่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 
เร็วกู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 เร็ว มานี่เร็วมานี่เร็ว
ตะกี้มึงมาบอกน้ำกูจะเคลียร์บัดกว่ากูมา
กูเอิญมึงแหมกวนมึงมานี่แหมมึงมาหันทองเลยมึงอ่ะมานี่มานี่
ข้าวเจ้า
เออรักข้าวเจ้าเหมือนเดิมดีกว่า ไปเลยมึงไปเลยไป ไป อ้าวข้าวเจ้านี้ มานี่ไปมาลูกมาโอ้ ใครบ้านหนูวะโอ้ โอ้ เดี๋ยวมึงดูเก่าทองมาเลย
มือดูแม่
ฮะพอแล้วเนี่ย ข้อมัน
เออ เฮ้ยลูกกู
โอเอ โอเอ รักจังเลยรักจังเลย
เอาแม่เอาแม่
รักจังเลย
ไปที่ไปที่
ลังเล
อืม
ฮักสวยนั่นแน่
โอ้รักจังเลยรักผู้ชายจังเลย
รักรักแล้วรักแล้วรักแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอ้ย สัก สัก
อันนี้มันเป็นหมากูเนาะ
เอา สักสักกุลิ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  เนี่ยบักนี่ทุกคนมันใจร้าย
ไปช่วยดิไปช่วยน้องดิไปช่วยน้องดิ ไปช่วยน้องดิ
มีมันศัตรูฝั่งตรงข้าม
ไปมึงออกไปเอามึงออกไปเอาออกไปเอาเอง
สักสักมานี่ สักมานี่
เปิดให้กูได้แบ่งแล้วกูจะออกไปซอยมันเออปล่อยให้กูได้เตียว เอออ๋อ เออเขามาแม่ ออกไปหาสักแตกอย่างข้างนอกนะฮะมันแม่นมองเหรียญมึงหน่อยอีภาค โอ้ อีสัวเอ้ยออกไปเห็นหยังขับข้อจะบาดกันแล้วนี่ผู้ใดตั้งซื้อมึงเขาสากซื้อมึงคือทุเรศแท้ฮะ เออมึงซื้อกูนี่ข้าวเจ้าพูดแล้ว
อุ้ยเขาได้เนาะ
เข้ามาเร็วๆเข้ามา
เขาได้เนาะ
เข้ามาเร็วๆโอ้เข้ามาเร็วๆเข้ามาหมายถึงมึงอะบักเสียขาวเข้ามา หนีบตีนหนีบตีน โอ้ อย่าออกไปบ่ดิอย่าออกไปทั้งนอกมันบ่ดีมันอันตรายอย่าออกไปยังว่าอย่าออกไปอย่าออกไปอันตีนยันนากูอีกอย่าออก ยังยังยังบ่เศร้าอีก อย่ากัดอย่าเล่นแรง กุลิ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 มันเศร้ามาแล้วเออนี่ดิอะกุลิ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 อะกุลิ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 อะกุลิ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 มึงตายไปดิมึงงุยไปเย็นมึงแล้วมึง มึงตายมึงเยอะ เอาถูกกัน แอบไปตรงนี้แอบไปตรงนี้แอบไปตรงนี้ไม่ต้องออกมา ไปหาพ้องหนุนไป เอาไม่จับมันไปด้วยล่ะ มันงุนหงิดดิ
มันหายกูเนาะ มึงเพจอย่างมันมา นั่นนั่นมึงเพจอย่างมันมาเออ
จับไปด้วย
เออ
จับมันไปด้วยล่ะ
นั่นมึงไปเห็นอย่างมันมันคือหงุดหงิดอ๋อ นั่นบักแบก
มัน มันไว้ใจไปนะ กัดมันเลยลูก
ตีคอเอง
กัดมันเลยกัดมันเลย กัดมันเลย แองแมง
มึงไปเห็นอย่างนั้นมันเหรอมันคือมันคือแง่แง่ไปกว่าเหรอ
ข้าเจ้า ข้าเจ้ามันงอแงข้าเจ้าเอามันดู มันงอแงเร็วๆป่าไหนมึงสีอิ่มเลยนี่
ยากูดอก
บอกหมานี่ไม่ได้บอกคน บอกมันนั่งเป่านี่ หาตา เออตามาว่าอย่างละ โอ้
คือเงียบแบบ
แซ่บบ่
มาหาเก่งที่ทีเนี้ยมาหาเก่งที่
แซ่บบ่